ทักทายสวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาสานดอกไม้นะคะ จากใบเตยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ เรานะคะก็จะเลือกใบเตยนะที่มีลักษณะสมบูรณ์นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำใบเตยนะคะมาแบ่งเป็นแปดส่วน โดยเรานะคะก็จะตัดนะคะในส่วนของตรงกลางก่อนให้เป็นสองส่วนแล้วก็แบ่งนะคะเป็นสี่เป็นแปดแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะใช้กรรไกรตัดนะคะ ถ้าเราใช้มือฉีกมันจะไม่เท่ากัน แล้วมันก็จะเป็นขลุยไม่สวยนะ ใช้กรรไกรตัดแบบนี้ค่ะ ต่อมาเรามาเริ่มในการสานนะ ใบเตยใบแรกขวามือค่ะ เราจะพับลงไปด้านหลังให้ได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็สานนะคะ เขาเรียกว่าสานแบบขัดศอก ก็คือสานนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงสลับกับแถวถัดไป ทำแบบนี้นะคะ พับไปด้านหลังแล้วก็ซ้อนค่ะ ลักษณะการทำแบบนี้นะคะ เขาก็จะทำสลับกันนะ ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ในแถวถัดไปเราก็จะทำในลักษณะเดียวกันค่ะ ทำแรกๆอาจจะยังขัดๆนิดนึงนะ แต่พอเพื่อนๆจับนะคะ แนวทางได้ก็จะรู้ว่า เอ่อ เวลาที่เราทำถูกต้องมันจะแน่นมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ พับไปด้านหลังแล้วก็สลับนะคะ ขึ้นบนขึ้นบนแบบนี้พอมาถึงเส้นสุดท้ายให้เพื่อนๆนะคะ ค่อยๆพับลงไปนะคะ ในลักษณะนี้เลย จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเป็นขัดศอกนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ค่ะ จะได้แล้วนะคะ ในส่วนของเส้นตรงกลาง เส้นต่อมาทำเหมือนกันเลย พับลงนะคะ พับไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็สลับนะคะ ขึ้นลงขึ้นลง เรานะคะก็จะทำในรูปลักษณะนี้นะคะ จนถึงเส้นสุดท้ายเลย ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ค่อยๆจับ ค่อยๆดึงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ สานตัวกลีบดอกนี้นะคะ ไว้รอเลย ห้ากลีบค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะนำมาประกอบรวมเป็นหนึ่งดอกนะคะ และเมื่อเพื่อนๆนะคะ สานจนเหลือเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆนะคะ นำเส้นสุดท้ายรวบมาด้านหลังค่ะ แล้วก็นำมามัดรวมกันนะคะ กับตัวใบเตยที่อยู่ด้านล่าง มัดให้แน่นๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ หรือถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่แน่นพอเราสามารถใช้ยางวงนะคะ มัดได้เลยนี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ห้ากลีบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเรามาดูในส่วนของเกสรนะ วันนี้เกสรของเราก็จะใช้เป็นใบเตยเช่นเดิมค่ะ แต่เรานะคะจะพิเศษนิดนึง เราจะใช้ดอกบานไม่รู้โรยนะ มาเป็นใจตรงกลางเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนมีดอกไม้อื่นๆนะ ก็สามารถนำมาประยุกต์ประดิษฐ์พลิกแพลงได้นะคะนี่เราก็จะใช้บานไม่รู้โรยวางตรงกลางแบบนี้ เราก็จะพันด้วยตัว ใบเตยนะคะ แล้วก็ใช้ตัวยังวงรัดเลย ทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องยุ่งยากนะ นี่ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มประกอบนะคะ โดยการที่นำกลีบดอกของที่เราเตรียมไว้นะคะ ห้ากลีบนะ นำมาค่อยๆซ้อนกันแบบนี้จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใช้เป็นตัวลวดนะคะ ตัวลวดเขาจะแข็งแรงกว่าการใช้เชือกมัดนะ เราก็จะค่อยๆพันค่อยๆมัดไปค่ะ ดอกไม้ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปรวมช่อนะคะ ยิ่งทำหลายๆดอกนะคะ ยิ่งน่ารักมากๆเลย ก็นำไปมอบนะคะ ให้กับคนที่เรารักหรือว่าจะไปจัดแจกันถวายพระก็ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยทั้งห้ากลีบแล้วก็จะล็อกด้วยตัวลวดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ต่อมาด้านล่างเราเก็บรายละเอียดของความเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ใบเตยอีกหนึ่งใบนะ นำมาพันค่ะ ตัวก้านแบบนี้เลย แล้วเราก็จะใช้ตัวแม็กนะคะ ในการช่วยเย็บ ก็นำไอเดียน่ารักน่ารักของงานฝีมือมาฝากเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ โดยการกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ